ชายหนุ่มคนนี้มาถึงหน้าผา เขาเตรียมจะกระโดดลงไปเพื่อจบชีวิตที่ยากลำบากของเขา แต่ปรากฏว่าในจังหวะสำคัญ แผ่นหินใต้เท้าของเขากระดอนทำให้เขาตกใจจนแทบตาย แล้วเขาก็วิ่งไปที่เนินเขาเพื่อหาหินมาทำเป็นที่รอง แต่เมื่อเขากลับมา เขาก็ประหลาดใจที่สถานที่ที่เขาจะฆ่าตัวตาย ถูกคนอื่นแย่งไปแล้ว เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกโกรธมาก แม้แต่ตอนตายก็ยังมีคนแย่งที่ของเขา แต่เมื่อเขาเห็นผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้า ดูเหมือนว่าเธอก็มาเพื่อตายเช่นกัน เขาจึงรีบวิ่งไปดึงผู้หญิงคนนั้นมาด้านหลัง แล้วก็ชี้ให้ผู้หญิงเห็นหลายๆที่ให้เลือกฆ่าตัวตาย ทำไมต้องมาแย่งที่ฆ่าตัวตายของเขาด้วย ผู้หญิงไม่พูดอะไรมาก จึงผลักเขาลงไป และวิ่งตรงไปยังหน้าผาเพื่อเตรียมฆ่าตัวตาย ชายคนนั้นก็โอบกอดเอวหญิงสาวอีกครั้ง เพื่อดึงเธอกลับมา เขาไม่รู้ว่าหญิงสาวตรงหน้าคือมหาเศรษฐีหญิง ชะตาชีวิตของทั้งสองจึงเริ่มพันกันตั้งแต่นั้นมา นับจากนั้นก็เกิดเรื่องราวชวนตะลึง ชายผู้ทรมานตัวเองมาทั้งวันรู้สึกหิวจนทนไม่ไหวแล้ว เขาจึงเสนอให้กินอิ่มก่อนแล้วค่อยตาย หลังจากนั้นทั้งสองคนได้ไปที่ร้านบาร์บีคิว ทั้งสองคนเคี้ยวอาหารจนเกือบหมดตัดสินใจว่าจะตายก็ขอตายเป็นผีท้องอิ่ม หลังจากกินเสร็จทั้งสองกลับไปที่โขดหินเมื่อครู่ เพื่อฆ่าตัวตาย ในขณะที่กำลังคุยกันผู้ชายก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเศรษฐี จึงขอให้ผู้หญิงช่วยเขาสักเรื่องก่อนตาย นั่นก็คือการไปแก้แค้นผู้หญิงที่ทิ้งเขาฮเยินภาคยองดูไปที่ห้างเพื่อซื้อเสื้อผ้า คยูดูประหลาดใจที่พบว่าแท้จริงแล้วเขานั้นหล่อมากขนาดนี้ จากนั้นทั้งสองก็ขึ้นรถหรู และให้ฮียอนแกล้งเป็นแฟนสาวคนปัจจุบันของเขา พวกเขาไปต่อหน้าพี่ชายที่แย่งแฟนสาวของเขามา เพียงแค่ชกมือเดียวก็สามารถหยิบธนบัตรหลายล้านวอนออกมาจากกระเป๋ากางเกงได้ ทำให้แฟนสาวที่ตามไปกับผู้ชายคนนั้นมองตาค้าง ฮียอนถึงกับเกี่ยวก้อยกับคยองดู เพื่อพยายามรักษาหน้าตาของเขา มองดูคนคนนี้ที่ก่อนหน้านี้ไม่มีแม้แต่เงินซื้ออาหาร ขับรถหรูออกไป แฟนเก่าของเขาโกรธและใช้เท้าเตะไปที่แฟนปัจจุบัน เธอเสียใจจนต้องออกไปทันที ในขณะนี้หรือคนที่อยากตายกำลังดีใจสุดขีดอยู่ในรถ ทั้งสองคนมีเป้าหมายเดียวกันหลังจากที่ได้รู้จักกันวันเดียว ทั้งคู่รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น คยูดูกล่าวว่า เมื่อมองเห็นฮเยินเป็นครั้งแรก เขาหลงรักเธออย่างลึกซึ้งจนลืมไปว่าตัวเองจะตาย ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายสำหรับฮเยินก็ไม่มีความแตกต่าง งั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาหนึ่งปีแล้วค่อยตายไปเถอะ ฮเยินไม่ได้ตอบอะไรกลับ คยูดูคิดว่าเธอตกลงโดยปริยาย แล้วเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อจูบเธอ แล้วทั้งสองก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหนึ่งปี ระหว่างนั้นฮียอนก็คลอดลูกสาวให้กับคยูดู แต่แล้วเด็กก็ยังไม่ทันจะครบเดือน ฮียอนก็ทิ้งจดหมายลาจากแล้วหายตัวไป ในจดหมายเขียนว่าเธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว เหมือนกับที่เธอเคยพยายามฆ่าตัวตาย ด้วยการกระโดดลงเหวเมื่อปีที่แล้ว คยูดูรู้สึกเสียใจมาก ตอนนี้ฮียอนอยู่ในเหมือง และถูกทุกคนปลุกให้ตื่นจากการนอนหลับ เธอเดินไปยังถนนใหญ่และพบว่าทุกอย่างแปลกประหลาดมาก และเสื้อผ้าของเธอก็ไม่เหมือนกับที่เธอจำได้ เธอยิ่งตกใจมากขึ้นเมื่อพบว่าหน้าอกของเธอเต็มไปด้วยน้ำนมเธอได้กลายเป็นแม่แล้ว หลังจากถามคนบนถนน เธอพบว่าความทรงจำของเธออยู่ห่างจากปัจจุบันถึงสิบปี เธอจำได้อย่างชัดเจนว่าเธอถือภาพถ่ายของแม่เอาไว้ กำลังนอนอยู่ในบ้าน แต่หลังจากตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นรูปร่างแบบนี้ เมื่อฮยอนดูและฮยอนอยู่ด้วยกันมาได้หนึ่งปี เขาก็ยังไม่เคยรู้เรื่องอดีตของฮยอน แม้แต่ตัวตนของฮยอนที่คยูดูยังไม่รู้ เขาก็ได้แต่กอดลูกในมือทุกคืน ภรรยาของเขาก็กลับมาบ้านได้อย่างสงบ ฮยอนกลับคิดว่านั่นเป็นแค่ความฝัน เธอพยายามนอนบนเตียงหลับตาเพื่อย้อนกลับไปในอดีตอยู่หลายครั้ง แต่เรื่องนี้เป็น ในระหว่างการค้นหาความทรงจำสิบ ปี เธอก็ค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถหลายอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน เช่นการขับรถและการเล่นเปียโน จากการวินิจฉัย แพทย์กล่าวว่าฮิยอนเป็นโรคความจำเสื่อม ความทรงจำที่หายไปอาจจะเรียกคืนไม่ได้ และเหตุผลที่ความทรงจำนี้หายไป อาจจะเป็นเพราะสมองของเธอปกป้องเธอ เฮยฮอนตัดสินใจไม่รออีกต่อไป เธอตัดสินใจที่จะไปค้นหาความทรงจำที่หายไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ด้วยความทรงจำเมื่อสิบปีที่แล้ว เธอกลับไปบ้านของลุงที่ตอนนี้กลายเป็นเชบก ที่นี่เธอได้พบกับเพื่อนสนิทของเธอ ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่มีสามี แต่ซอนอินพอเห็นเฮยฮอนก็ตกใจมาก เธอรู้สึกกลัวมาก เมื่อเผชิญกับความกระตือรือร้นของเฮยฮอน ซอนอินจึงผลักเฮยฮอนออกไปแล้วรีบวิ่งหนีไป ทิ้งให้เฮยฮอนยืนอยู่คนเดียว ดูเหมือนว่าเพื่อนสนิทคนนี้ได้ทำอะไรผิดพลาด กับเฮยฮอนจึงทำให้กลัวขนาดนี้ หลังจากนั้นเฮยฮอนก็ได้พบกับหญิงชรา ตลอดเวลาคุณผู้หญิงไม่เงยหน้ามองฮิยอนเลย ท่านเพียงแต่พึมพำ ขอให้พระเจ้าโปรดอภัยให้แก่ข้าที่ได้เห็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เช่นนี้ จากคำอธิษฐานของท่าน ฮิยอนก็เริ่มเข้าใจเกือบหมดแล้วว่าเก้าปีแรก ในสิบปีที่ความทรงจำหายไปของเธอ แท้จริงแล้วฮิยอนถูกบิดาแท้ๆส่งไปให้คุณผู้หญิงเลี้ยงดู ห้าปีที่แล้วกลับมาจากการเรียนต่อต่างประเทศ แต่บุคลิกที่หุนหันพลันแล่นของฮยอนทำให้ผู้หญิงไม่ชอบมากนัก สิบปีที่เธอต้องการทำอะไรก็ทำไป มันสร้างปัญหามากมายไม่รู้จบ ปีที่แล้วเธอหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย จนตอนนี้ก็กลับมาแล้ว แต่ฮยอนยังคงไม่รู้สึกอะไรเลย ในที่สุดเธอก็ได้ เจอกับลุงนักธุรกิจแต่ก็ไม่ได้มีความประทับใจอะไร เธอยังเป็นคนที่เข้าใจเรื่องราว เลยขอบคุณลุงที่รับเธอเข้ามา แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าตัวเองเคยทำตัวแย่ขนาดไหน และตัดสินใจออกจากบ้าน แต่เธอสัญญาว่าหลังจากที่ได้ความจำคืน เธอจะขอโทษเขาอย่างจริงจัง เวลาผ่านไปห้า ปี คยูดูเป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงลูกคนเดียวมา เพราะทั้งสองคนพบกันที่ชายทะเล จึงตั้งชื่อลูกให้เกี่ยวข้องกับหน้าผาที่พวกเขายืนอยู่ เด็กหญิงคนนี้สืบทอดความสามารถจากแม่ เป็นเด็กหญิงที่มีความจำเป็นเลิศ สามารถจำทุกอย่างที่เห็นได้ ตลอดห้าปีที่ผ่านมาคยูดูอดทนรอฮิยอน สักวันหนึ่งเขาจะกลับบ้าน แต่เขากลับไม่รู้ว่าฮยอนยอนประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเอง และได้เป็นผู้บริหารบริษัทของลุงเธอ ยิ่งกว่านั้นเธอยังได้พบกับรักแรกของเธออีกด้วย แต่เธอกลับไม่รู้ว่าเขามีภรรยาและลูกสาวแล้ว ที่คอยเฝ้ารอเธออยู่ที่บ้าน วันนั้นคยูดูเห็นฮยอนยอนทางทีวีอย่างไม่คาดคิด คนที่เขารอคอยทั้งกลางวันและกลางคืน จึงทำให้คยูดูอดใจไม่ไหวรีบไปหาเธอที่บริษัท ฮยอนไม่ได้มีความประทับใจอะไรเลย แต่คยูดูพอเห็นก็จำได้ทันทีว่าเธอคือภรรยาที่จากไปโดยไม่มีคำบอกลา เขาตื่นเต้นจนกระโจนเข้ากอดเธอแน่น